พี่น้อง มีแซ่บด้วยตัวทีบมาเบิ่งครับ แซ่บขนาดแท้ครับแซ่บลาบก้อยครับมื้อนี้ อันนี้คือย่างลิ้นครับย่างลิ้นงัวครับพี่น้อง ย่างลิ้นงัวเต็มจานครับเบิดแล้วครับ อันนี้ก็ลาบ ลาบเนื้อลาบสุกครับ ยังแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็ต้มแซ่บครับ เหลือแต่ถ้วยครับพี่น้อง บาดนี้ เขาสิว่าถามมาเอ๊ะมันคือแซ่บแท้ เดี๋ยวไอ้สอนแซ่บด้วยที่ไปสอนจะพาไปตามหาความแซ่บครับมื้อนี้ ไปครับเข้าไปตามหาความแซ่บก็ได้ไปตามหาความแซ่บครับ เบิ่งนี่ก่อนพี่น้อง นี่ ครับ นะครับบริเวณตับความแซ่บครับ อันนี้บะบัวยาวพี่น้องผมพาพี่น้องเบิ่งบะบัวบะบวบยาวครับเนี่ย โอ้ยยาวเลยเห็นบ่ครับเนี่ย ยาวครับว้าวหน่อย สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับเพราะว่าตามหาความแซ่บครับเบิ่งย่ายแล้วฟักเนื้อครับ ฟักเนื้อไปอีกนะครับพี่น้อง โอ้เนื้อลาบบ่ครับยายเนี่ย
จ้ะ
ฟักเองหรือบ่ครับยายโอ้แข็งแรงเนาะยายเนาะ
เออ
<laughs> ฟักเองชื่อร้านเขาชื่อร้านหยังครับยาย
นี่
ร้านยังก็
ตะวันนอนทุ่ง
ตะวันนอนทุ่งครับพี่น้อง ตะวันนอนทุ่งครับแล้วก็มีลาบก้อยต้มข้าวคั่วพี่น้อง เพิ่งยายแล้วซอยครับ มานะครับอยู่ถนนอ่า สกลนคร พรรณานิคมครับ ซ้ายมือครับพี่น้องแวะไปผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนยายแล้วครับแล้ว ฟักเองนะครับนี่พี่น้อง นี่ครับ อืม มีหอดขางัวครับบัดนี้ ขายไปโลกก็ขายบ่ครับยายเนี่ย
จ้าขาย
ขายไปโลกก็ขายนะครับพี่น้องเนี่ย ห่อไว้อย่างดีเลยครับเนี่ย โอ้ขางัวเนี่ย หอยอดตัวเลยพี่น้อง สุดยอดเลยโอ้ตัวขึ้นมืดเนี่ย มืดมืดจังหน่อยนี่นะครับ ขางัว ฟักไว้จะลาบบ่ครับยายเนี่ย
จ้ะ
ยายเจ้าของร้านครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลยยายขยัน เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวครับบัดนี้ข้างในในครัวครับพี่น้อง
อ้วนอย่าให้อย่าให้อ้วนอย่าให้ขี้ไล่
นี่พี่น้อง บอบเนี่ยเพิ่นโทรมาสั่งกันได้ครับพี่น้อง
ค่ะ <laughs>
อันนี้ลาบเป็นถุงเป็นถุงเลยเพิ่นโทรมาสั่งเอา โทรมาสั่งกันเลยครับค่อยค่อยเขามากินก็ได้บ่เป็นหยัง สั่งได้เบิดทุกอย่างครับ
เพจ เพจยังคะนี่ เอาเอาเอาไปลงก่อน
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรยายใส่กับยาย
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
สองหกหกเจ็ด
สองหกเจ็ดร้านตะวันนอนนอนทุ่งมาย่าย
นอนทุ่ง
เข้ามา
บ้านม่วงไข่บ้านเมกบ้านม่วงไข่
บ้านเมก
อำเภอพนา
ครับบ้านเมกบ้านเมืองไทยอำเภอบ้านนาครับ
โอ้ยเพิ่นเลย
สายมือนะยายเนาะอันนี้เฮ็ดต้มมาย่ายนี่
ต้มต้มต้ม
โอ้ผมมาตามหาความแซ่บมื้อนี้
นะเอาคือ
เป็นยังไงล่ะ
อยู่พันนาครับแซ่บอีหลียาย เมิดบ่เหลือเลยทั้งอย่างลิ้นอย่างหยัง
<laughs> บ่แม่น
สุดยอดในความแซ่บอีหลี
บ่แม่นหิวบ่
ตะวันรอนนอนทุ่งครับ เพิ่นเอาสั่งโทรมาสั่งครับ Delivery นะครับซุมื้อนี้
เดี๋ยว
Delivery ส่งถึงที่ครับ ลาบก้อยซอยแซ่ต้มมีหมดครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะมาครับ ถนนสกลพันนานิคมครับซ้ายมือครับ กมที่เท่าใดผมบ่ได้เบิ่งเลย แต่ว่ามีป้ายอยู่ซ้ายมือครับ
ออกจากสกลนะ
ครับผม
ของเพจสกลนครซิตี้บอกคะหรือของหยังคะนี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกที่หลังครับ ครับพี่น้องเบิ่งย่ายแล้วเฮ็ดเนี่ยขยันแห้ง อันนี้เป็นลูกสาวลูกสาวเพิ่นมาบ่ครับลูกสาวย่ายบ่
แมน
อ๋อเจ้าของร้านเพิ่นก็มาเองครับเจ้าของร้านเพิ่นเอง
ดี ดีนะยังมาเป็นลูกสาวคนว่าน้องสาวแล้วโอ้
ลูกสาวเจ้าของร้านครับเพิ่นยิ้มดีดี
ให้มันให้มัน ให้มันงามด้วยค่ะคนคนน่ะ
เพิ่นบอกว่าต้องไทยงามเด้เพิ่นนะว่าโอ้ยเฮ็ดได้เราบ่ได้เฮ็ดให้จอย เฮ็ดจอยเลยเนาะรีบๆเลยเนาะ
เจ้าเจ้าของร้านซื้อตะวันมาไปโรงเรียน
อืมเจ้าของร้านเด็กน้อยน้องน้องตะวันบ่ครับยาย
อ่า
เล็กน้อยหักตัวซ้ำสร้าง
อืมสร้าง นี่คุณแม่เพิ่นครับนี่
อยู่ในอยู่ในป้ายนั่นละอยู่ในป้ายนั่นละเจ้าของนั่น
<laughs> อันนี้
นี่
อันนี้
ต้ม
ตรงข้ามกับตรวจสภาพรถ
โอ้ขอทาเว้ย
โทษนะคะ
เอาละครับผมจะเบิ่งวิธีการเฮ็ดบัด
สองร้อยพอดีค่ะนี่สองศูนย์ศูนย์แน่นอน
นี่ครับนี่ โอ้ถุงบักใหญ่เลย
เนาะ
พูดอ่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
คล่องแคล่วแห้งแม่ค้า คล่องแคล่วว่องไวย่างลิ้นสุดยอดเลยครับแซ่บขนาดเลยย่างลิ้น อันนี้เพิ่นส่ง Delivery ครับ
สองร้อยพอดีอันนี้ก็ได้
นี่แผนก Delivery
ออกสองศูนย์ศูนย์แน่นอน
เรียบร้อยเลย ฝากขอโทษชวนพี่น้องมามาไม่กินข้าวร้านเฮาเนี่ย
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
สองหกหกเจ็ด
สองหกเจ็ดโทรมาได้ตลอดบ่ครับยาย
จ้าห้วยร้านปิด
เย็นร้านร้านร้านเปิด
ร้านปิดหกโมงแรงทุ่มหนึ่ง
อ่าเปิดจะโมงยาย
ตีห้า
ตีห้าบ่ครับ
จ้า
ตีห้ามาตอนเช้าก็ได้กินตอนเช้าบ่ครับตอนแรกก็ได้กินตอนแรก
จ้า
แต่ว่าก่อนหกโมงบ่ยาย
จ้า
ลิมิตให้ยายพักผ่อนเนาะหลังหกโมงพักผ่อน
แมน ต้องมีลิมิตเลย
มานะครับอุดหนุน ขางัวขา บักแง่นี่พี่น้องหอยอยู่โอต้นเนาะ กินแล้วซื้อกลับบ้านก็ได้เนาะยายเนาะ
จ้า
ซื้อไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้อยู่บ้านบ่ต้องเฮ็ดกับเขาเด้อมื้อนี้เดี๋ยวซื้อกับเขาไปให้ กินเหล้าซึมๆจังหน่อยโอ้ซื้อของกลับบ้านหอยโอนต้นเมียบ่จมบ่ได้เด้พี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ครับบักบักบักบวบยาวครับพี่น้องเนี่ย ป๊าดยาวคักยาวแน่ พูดอะ บักบวบยาวพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีครับ บักบวบยาวไม่ใช่ครับตาเนี่ย โอ้บวบยาวให้ยาวขาดเนี่ย บวบยักษ์ครับพี่น้องมึงดูผมจับไหมจับบ่หุ่มไหมมึงดูพูดอะ บักบวบไหม ยาวหายาวขาด ซ้ำแขนซ้ำขานี่ไหมมึงดู โอ้ ยาวคักกะ ยาวคักอีหลี บักบวบยาวนะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องมานะครับ ร้านตะวันรอนนอนทุ่งครับบรรยากาศเพิ่นดีดี มีหอยหมอนั่งกินข้าวครับเนี่ย หมอนั่งกินข้าวซาน้ำ
หลายบ่ตา มาเรื่อย
กินแล้วก็ กล้วยก็ลงสาน้ำแล้วครับเนี่ยเมาเรา แซ่บครับพี่น้องบวบยักษ์นี่
ไม่ได้เกลือปลาเนี่ย
ครับบรรยากาศพี่น้อง คุณอันนี้ที่ของเราเบิดนี่ครับเนี่ย
นะครับ
อันเบิดเลยของตาเราเนี่ย มีหอดสาน้ำมีหอดนี่ล่ะเศรษฐีของแท้ครับพี่น้อง เบื้องหน้า
ที่น้ำบาป
เบื้องหน้าเศรษฐีเรา
ที่น้ำบาป
เรากินเม็ดแตงกันถุงถุงละสิบบาทนะครับเนี่ย เศรษฐีกินเม็ดแตงถุงละสิบบาทครับเบื้องเอา
ที่น้ำบาปไป
เมื่อน่ะคนถล่มตัวดีดีตาเรา พูดอะเลี้ยงปลาพร้อม กินแล้วพาผู้แสบผู้สาวมานั่งกินกัน โอ้ยบรรยากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ย พูดอะเขาจักไล่ตาในเขานี่ไหม
เก้าอะไร
ป๊าด บ่ธรรมดาครับพี่น้องคนรวยเขาก็อยู่ซื่อๆครับ เราก็อยู่ซื่อๆเราก็เก็บเม็ดแตงเท่านี้แหละครับเราบ่เก็บหลาย เก็บเม็ดนี่ครับสิบบาทนี่แหละ
ลุงที่ ลุงที่เนี่ยมันเป็นลุงพ้น
ลุงเทพครับ
ลุงที่ลุงที่มันเป็นลุงพ้น
อ๋อลุงที่ครับลุงโคลุงโฆษณาลานลานลุงเนี่ยผู้ให้โอกาสลุงโฆษณาเลยลานลานลุง
โอ้ย โอ้ยโฆษณาบ่เปลี่ยน
บ่ ลานลานเท่านี่เป็นร้านชื่อร้านตะวันร้อนนอนทุ่งบ่ครับลุง
ตะวันนอนทุ่ง
ตะวันนอนทุ่งมีมีรีสอร์ทนะบ่ครับลุง
บ่มีบ่มีสิ
บ่มีมีแต่ลาบตะก้อยเนาะ
อาจจะสิเฮ็ดอยู่ต่อไปอยู่
อืมต่อไปที่หลายอยู่นะลุงเนาะ
เฮ็ดร่วมอยู่เตียงอยู่ เพราะว่าทางมีคนอยู่
อืมครับผมครับผม นี่นะครับเจ้าของตัวจริงครับ
น้ำว่าอาบเฮ็ดโอกโลกอยู่
ตะวันนอนทุ่งนี่ครับของแท้ครับ original ครับ เบิ่งเรากินด้วยพี่น้องกัน สำบายแห้งคือชีวิตแบบธรรมชาติสุดๆเราคิดไว้ให้ลูกกับหลานที่นะครับของเราอยู่นี่เบิดทั้งหมดนี่ มานะครับผู้ใดมาครับแวะมาเห็นตาเราตาที่ตาที่โทรศัพท์ มาสุก้อยไว้ในตาที่เด้อ
นี่
ไหนเมื่อว่าตา ครับมื้อนี้แซ่บให้พี่น้องแซ่บแล้วก็ได้บรรยากาศดีๆมื้อนี้ เพื่อเขียว ปลูกปีละเที่ยวตาเนี่ย
เออ
ปีละเที่ยวครับเขา
ปีละสองเทื่อ
ปีสองเที่ยวเอาน้ำใส่ครับตา
น้ำเขื่อนแหล้ว
ว่าน้ำน้ำบูนน่ะบ่
ครับ
อ๋อ บรรยากาศ ผู้ครับรีสอร์ทเรา บ้านเราพุ่นล่ะ ครัวเราพี่น้อง อากาศดีครับ ขางัวเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ยขาสดๆใหม่ๆซุมื้อเลยครับ แต่แซ่บแต่แซ่บผู้ใดมากก็มานะครับ ร้าน ติดถนนใหญ่เลยครับนี่ ตรงข้ามกับอ่า ตรวจสภาพรถครับ ซ้ายมือครับ ครับมื้อนี้แซ่บนัวสถิตสอนกะ พาพี่น้องมากินข้าวอยู่ นี่นะครับ ตะวันนอนตะวันรอนนอนทุ่งครับผม แซ่บนัวสถิตสอนครับก็ สวัสดีครับขาง่วนนะครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ